สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ เก๋สิมาเฮ็ดเมนูจ่อมปลาส้มน้อยนะคะ อันนี้เก๋ซื้อมาแต่ตลาดนะคะ ซื้อมาใหม่ๆนะคะ สดๆเลยค่ะนี่ อันนี้เขาเจ้าขายโลละ 80 บาท แต่ว่าอันนี้เก๋เอามาครึ่งโลค่ะ ตอนแรกว่าสิเอามาหมกหม้อ วันนี้ก็เลยเฮ็ด คิดไปคิดมาก็เลยว่าสิมาเฮ็ดปลาจ่อมดีกว่านะคะ เก๋สิบอกวิธีขั้นตอนนะคะ ตอนแรกเราก็ขยำเกลือซะก่อนนะคะ เพื่อล้างน้ำคาวน้ำหยังมันออกนะคะ นอกปลาครับของ อันนี้ครึ่งกิโล 40 บาทค่ะพี่น้อง ขยำจนว่าขี้มันออกพุ้นนะคะพี่น้อง จนอันขี้ท้องมันใสๆนี่ออกนะคะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้มันขมนะคะ อันนี้คือเอามาเฮ็ดกินเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดขายนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนก็เฮ็ดขายอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ปลามันบ่มีผู้ใดหานะคะ ต้องได้ซื้อเอานะคะ แต่ก็อยาก คิดอยากนะคะ ก็เลยซื้อมาเฮ็ด อันนี้คือขยำนะคะพี่น้อง แล้วก็ล้าง ล้างนะคะ เพราะว่า ขยำอีกค่ะ ล้างจักสองน้ำสามน้ำค่ะพี่น้อง ใสดีบ่คะพี่น้อง นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เกลือใส่ค่ะ กระเทียมค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวเราสิเพิ่มผงนัวนิดนึงนะคะ คั้นโดนๆ เลยค่ะ แล้วก็รออีกประมาณ 2 มื้อ 3 มื้อนะคะ แล้วเราก็เอามาแปงค่ะพี่น้อง เอามาแปงนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่ตะไคร้ ใส่ แซ่บเลยพี่น้อง เนื้อมันขาวนะคะ เราก็จะไปใส่กระปุกไว้นะคะ ประมาณ 3-4 มื้อหรือ 2 มื้อก็ได้ค่ะ ถ้ามันอากาศมันร้อนอบอ้าวนะคะ พี่น้องรอเบิ่งนะคะว่า เฮาจั่งมาแปรงนะคะ แตะๆๆๆ ให้มันแน่นนะคะ ประมาณ 2 มื้อหรือ 3 มื้อค่ะ เฮาก็สิมาแปรงนะคะ โอเคค่ะ ส้มปลาจ่อม ทำการปิดไว้นะคะ ค่ะ ก็สิตั้งไว้รอๆ หน้าต่างนะคะ เพื่อให้แดดมันส่องนะคะ และคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชมนะคะ หรือว่าไผสิเอาสูตรนี้ไปเฮ็ด ไปลองไปเฮ็ดกินเบิ่งก็ลองได้นะคะ บ่แพงสูตรนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ เดี๋ยวคันมันฮอดมื้อเดี๋ยวเก๋สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งว่าแปรงปลาจ่อมแปรงวิธีใดนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อจ้า